หม้อนี่มีตำนานกี่ปีได้นี่
ประมาณยี่สิบปี
นี่ แล่ตา
อ๋อได้ก็เดียว
อ่าเครื่องซ้ำไม่เครื่องซ้ำ
เต้าหวยเต้าหู้ นี่ครับ <coughs> ผมเอาเต้าหวยครับซึ่งก็เนี่ยอันนี้อะไรนะครับ แปะกล้วยแล้วก็ลูกเดือยแล้วก็พุทราครับผมใส่น้ำ เต้าหู้ก็ได้ครับ
ทีเด็ดเลยคือคุณลุงคุณป้าใช้เตาถ่านด้วย
มาปุ๊บต้องจิบน้ำชาก่อน ร้อนๆเลยครับ เสิร์ฟเสิร์ฟ
ลุงตรงนี้เขาเรียกอะไรอะคะ
หลังดาวลูก
อ๋อหลังดาว
ลาดล่างดาว
ก็ไม่คนดังอย่างนี้
อ๋อ
ตกต้องมันไม่กระจายกันมา
อ๋อครับ
เป็นคนที่กินเลี้ยง
แต่แต่ว่าก็ยังเปิดทุกวันใช่ไหมครับ
ครับ
อืมโอ้
วันยาวตามนู้นหลานกลางแค่ห้องเดียวเต็มยาวตรงนี้
โอ้ นี่เงียบเลยนะครับ จิบน้ำชาก่อน นี่เป็นแผ่นๆอย่างนี้เลยดูแผ่นหนาๆเลยอ่ะ อืม ไปครับ อืม อุ่นๆร้อนๆโล่งคอมากครับ อือหือ หอมโล่งคอ นี่ อือหือ โล่งคอมาก นี่ เน้นๆ อือหือครับ
คลาสสิกสุดๆเลยครับ ใครมาแล้วก็บอกกันหน่อย